ฮิม
ครับ
ทำไมเต่า วิ่งเร็วกว่ากระต่าย
เพราะว่ากระเต่าเฮ้ย ทำไมเต่าวิ่งเร็วกว่าต่ายวิ่งเร็วกว่าต่าย
พี่ฮิม
ผมคิดว่าไม่ใช่คำนี้
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
อ๋อเหรอ
และนี่คือคำต้องห้ามตู้ซ่อนหมี ผมจะไม่ทำพูดอะไรเยอะเพราะว่าจะดู energy ของฝั่งนี้
ได้แน่นอนอยู่แล้วตื่นต้องตื่น energy
เมื่อกี้มันยังซึมกว่านี้ต้องเยอะนะ
ใช่ตอนเราเพิ่งไปตู้ซ่อนหมีมาไงแล้วเห็น
ใช่
ใช่
energy
เยอะมากจริง
ของทั้งฮิมแล้วก็บี
ไม่รู้
เยอะมากจริง
อยู่กันยังไงเหรอ
เอ้า
อยู่กันยังไงเหรอ
ไม่ถึงใช้พลังขนาดนี้แล้วมันมีพลังเหลือเหรอ
เหลือหนูว่าน้อยมันคือ 10% ของ energy ทั้งหมดที่หนูมี
อ่า
แล้วถ้าวันไหนที่หนูไม่ได้นอนนะวันนั้นน่ะเป็นมาย่องเลย
มาย่อง
ดีเป็นมาย่องทำดี
รู้จักไหม
ต้องเบรกอ่ะ
ผมรู้จักแต่JobThai
เฮ้ย
เอ้ย
พี่เข้าอย่างนี้ผมสับสนไปหมด ในหัวก็เอ๊ะเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพาไปก่อนเราไปเราคุยเรื่องงานก่อนเพราะว่า
อืม
ตู้ซ่อนหมีเนี่ยอยู่กับปันโปถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นออฟฟิศใหญ่โต
Yes sir
เพราะฉะนั้นแต่ละคนนอกจากออกกล้องแล้วก็ต้องมีตำแหน่งอื่นๆด้วย
ใช
ใช่
ฮิมกับ่บีทำอะไรบ้างครับ
ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับผมครับ
เออ
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นพิธีกรแล้วก็ present บาง something อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นพิธีกรประจำบริษัท
เป็นพิธีกรประจำบริษัทครับผม
เอาทำไมคุณไม่รู้อ่ะ
เขาไม่รู้นะว่าเขาเป็นอะไรกันอ่ะ
พี่สรุปให้
อ่า
ฮิมถูกบริษัทจ้างให้มาเป็นพิธีกรประจำ
อ่า
ใช่ครับ
แต่บีต่างกัน
บีเป็น CEO คือบีมีศักดิ์เป็น CEO บีตั้งขึ้นมาเองเลยเป็น CEO ของตัวเอง
เราตั้งตัวเป็น CEO แล้ว CEO ตั้งเราเป็นอะไรครับ
ใช่ เป็นพนักงานทั่วไป ใช่ก็เป็นพนักงานหาเช้ากินค่ำ
ไอ้ สับสนเหมือนกันนะ
ตำแหน่งอะไรบีทำตำแหน่งอะไร
Researching ป่ะพี่ใบ เขาเรียกว่า ใช่ป่ะตำแหน่งหนูอ่ะ
บีเป็นแอดมินและ content researcher
ใช่ researcher
อะไรนะ
content research
Researcher
Researcher
Research
อ๋อแล้วก็คือเราเป็นแอดมินกับ
อ๋อ
Content Researcher
yes yes
นี่พวกเรายังมีความสับสนเรื่องของการงานนะต้องปรึกษาJobThai
เอยจริงๆเราปรึกษาJobThai จริงๆ
ได้
ได้ยังได้ไหม
ยุคนี้นะครับการหางานที่ตอบโจทย์ความต้องการของเราเพราะมีแพลตฟอร์มหางานดีๆแบบ JobThai
JobThai แพลตฟอร์มหางานที่มีผู้เข้าใช้มากเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศไทย
สุดๆนะ
มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำให้เลือกมากมายครับ
และครอบคลุมมากกว่า200อาชีพงานอัปเดตใหม่ทุกวัน
แถมมีฟีเจอร์มากมายเลยนะครับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหางานใหม่ได้ง่ายๆและตรงกับไลฟ์สไตล์มากที่สุดด้วยมี3ฟีเจอร์เด่นนะครับใน JobThai นั่นก็คืออันแรก Job Near Me หางานใกล้ตัว Job Near Metro หางานใกล้รถไฟฟ้าครับ และ Work from Home ตอบโจทย์คนทำงานทุกรูปแบบนะครับ ทั้ง Work from Home On Site และ Hybrid
นอกจาก 3 ฟีเจอร์นี้นะครับ ยังมีวิธีการค้นหางานอีกมากมาย ที่จะช่วยให้คุณหางานที่ใช่ทั้งหมดนี้ใน JobThai เอาอย่าง
ไปดูกันเลย
พร้อมค่ะ
ตื่นเริ่มบี
เออ ฮะ
เราทำงานทำไม เราทำงานทำไม
หาเงินหาเงิน ใช่เหรอ
ตาแกออก
หาเงิน ตายเหรอ
พิมพ์ครับพี่ถามพี่บ้าง
อะไรวะเนี่ยเราทำงานทำไม
ถามพี่บ้าง
แป๊บนึง
เราทำงานทำไม
แป๊บนึงพี่ค่อยๆไปทีละอย่างสิพี่
อะไรวะ
เปิด
ครับ
เราทำงานทำไม
ทำงานทำไมทำงานทำไม
อะตอบ
เร็ว ตายแล้ว
แล้วคำเราสองคำคือง่ายมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องพูด
อ่ะพี่เติ๊ด
เราทำงานทำไม
เลี้ยงตัวเองเราทำงานทำไม
เราจะได้ หายไปอยู่บ้าน
เติ๊ดรู้ไหมว่าJobThaiคืออะไร
แพลตฟอร์ม หางานที่ใช่
เราชอบ
พี่เหว่งรู้ไหมพี่เหว่งรู้ไหม รู้เหรอ
แต่มันทำไม่ได้
รู้งานเงินรู้งานเงิน จ็อบ
อุ้ยเก่งอ่ะรู้ได้ไงวะ
ไม่ถูกรู้
ถูกจ็อบนี่นะคะ
อ๋อหายไปอยู่บ้าน
พี่ให้หนูตั้งสติก่อนได้ไหมอ่ะโหเมื่อกี้เริ่มปุ๊บเอาเลย
เออไม่ ไม่คำมันแบบมันใกล้เคียงด้วย
เออจริง
ผมรู้นะว่าบีเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นกับมืออาชีพ
ขอโทษนะถ้าอยากเป็นมืออาชีพอะไป search หาตำแหน่งในJobThaiก่อน
พี่ทำอะไรในJobThai
เออ
งงอะสิ
เออ
เขียนทางม้าลาย
อ่า
โปรโมท
เออ เราเมื่อกี้พี่พูดสคริปต์อะ แบบได้มีการท่องมานานไหมท่องมานานไหม พี่ให้หนูตั้งสติก่อนได้ไหมอะ อะไรอ่ะอะไรอ่ อะไรอ่ะ ว้าว
พี่เดินทางมานานพี่เดินทางมานาน
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เล่นเขายังไม่ได้ยิงอะไรเราเลยนะ
ไม่ต้องพูดหรอก พี่เหว่งครับ JobThai แพลตฟอร์มเนี้ยเข้าไปยังไง
คลิก
ที่ไหน
คอม
เว็บไซต์อะไร
เหว่ง go home
อย่ากลัวพี่กลัว แล้วบอกคนอื่นอย่ากลัว
กลัว
เราสองคนเมาอะไรวะเนี่ย
เราเหมือนเรามานั่งดูเขาอะ
พี่เติ๊ด
ครับ
ครั้งหนึ่ง เธอจำได้ไหม
อันนี้คือคำถามปะ
รู้จักไหมใช่
คำถาม
รู้จักไหม
ไม่
หรอ
พี่เหว่ง
ว่า
ฉัน
จุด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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้3แต้มนะพูด3รอบ
คำนี้โคตรยากเลย กูจะตายเฮ้ย
น้ำลายฟรีก็พูดไปครับ
คำว่าอะไรหนึ่ง สอง
ผมไม่นับถอยหลังเลยตอนพี่อ่ะ
นั่นเรื่องมึง หนึ่ง
ออฟฟิศ ผิดอยู่แล้วไม่รู้อะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหน เอ้าช้า
ที่นี่เทพลีลาใช่หรือไม่
แน่นอนเลย
แน่นอนเลย
ตู้ซ่อนหมี
อยู่ที่ไหน
ใจ
ปฏิพัฒน์
เคยฟังเพลงไหม
ชอบ
นั่นก็คือเพลง
เร็ว
ฮิม
ครับ
ทำไมเต่า วิ่งเร็วกว่ากระต่าย
เพราะว่ากระเต่าเฮ้ย ทำไมเต่าวิ่งเร็วกว่าตายวิ่งเร็วกว่าตาย
พี่ฮิม
ผมคิดว่าไม่ใช่คำนี้
ไม่เป็นไร
แล้วหนูจะไปสู้อะไรเขาวันนี้ยังไม่มีสติอยู่
บี
มา
พาซิโอ อยู่ไหน
ยุโรป
4 บวก2ลบ3ใกล้กับ3ลบ2หรือเปล่า
อ่ะ มากกว่า
น้อยกว่า
มากกว่าจ้ะ
น้อยกว่าจ้ะ
อ่ะงั้นเปลี่ยนโจทย์
ไม่จ่ายปอจ่อ
เปลี่ยนโจทย์เอาใหม่เอาโจทย์ใหม่มา
พี่เติ๊ดถามดิกูคิดก่อน
แป๊บนึงนะจะคิวเขายังไงดีวะเนี่ยยากเหมือนกันนะ
ถาม
ถนน ข้างล่างนี้ สีแดงใช่หรือไม่
ไม่
ถ้าหนีด้านนน
รอคิดก่อน
บี
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
25
ย่าง 26อ๋ออะไรของมึงเนี่ย
ใกล้แต่งงานหรือยัง
ยัง เออ อ่ะพี่คิวก่อนให้ตายเลยมา
เปล่ากูจะเลอ
ยากอะเนี่ย
เออมันยากอ่ะ
ยออากออยู่บนหัวผม
เออไม่ใช่
ไม่ใช่บ้าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่มึงตอบมาแล้วสายตามึงฟ้องว่าใช่คิดเอาไว้ว่าใช่
ลองเปลี่ยนคำลองเปลี่ยนคำ
พี่เหว่งแบมือ คว่ำมือ เปลี่ยนไปแบมืออีกที ทำไมต้องทำแบบนั้น
มันงอไม่เอกอายอบนหัวผม
เออ
งอไม่เอกอายอ
โอ้ไม่อีก
<laughs>
บ้านอยู่ที่ไหน
สมุทรปราการ
แถวนั้นมีอะไร
เมืองโบราณ
ถามเกมเร็ว
ใช่อยู่ใกล้เมืองโบราณ
ระยะ3 กิโลนะ
ใช่เคยไปเมืองโบราณไหม
เคย
เอ้ยตายตาย เราเล่น
ยัง
หน้าเปลี่ยนเลย อ้าว
ขับรถไปกี่นาทีไปเมืองโบราณ
ห้า
เฮ้ยใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ โอ้โหยากมาก
คำว่าใช่ครับ
คำว่าง่ายครับ
คำว่า
เฮ้ย
นาน
งานมันใช่
ใกล้เออคำว่าใกล้
จง
จง
บอกชื่อช่อง
พรุ่ง
นายกกำลังมาคนละช่อง
นี้ไปไหนพรุ่งนี้ไป
1 2 3ตอบ
บางละมาด
เทพ
บอกชื่อช่องนายกกำลังมาคนละช่องเร็ว
ส้มมาลี
นี่
พรุ่งนี้ไปไหนอยากชวนคุย
ทำงาน
ที่ไหน
เหรอ
ที่ช่อง
อ๋อ
ช่องไหนอะ
Channel พอแล้ว
จริง
หนูถามหน่อย
ครับ
รับพนักงานเพิ่มไหมอยากมาอันนี้พูดจริงๆ
ถามเลย
เขาไม่กล้าอะไรหนูหรอกกล้องมีอยู่อ่ะ
CEO นี่ CEO
รับพนักงานเพิ่มไหมเพราะว่าหนูเคยเห็นใน JobThai
อ่ะ ชอบทำงานที่ออฟฟิศหรือ work from home หรือยังไง
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่
แสน
มึงอยู่ที่เดิมไปก่อน เวลาเราจะมีเงินใช้ถูกไหม
อ่ะ
เราก็จะต้อง ทำ work
กูว่าแบบนี้เล่นอย่างนี้ไม่สนุกคุณผู้ชมเล่นแบบนี้ไม่สนุก
เราก็ต้องทำ work
เหมือนเดิมเลย
ถูกไหม เพื่อจะได้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยถูกไหม
จริงจริง
อ่ะมีเงินก้อนแรกทำอะไรบ้าง
มีเงินก้อนแรก
หนึ่ง
เออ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 
เอาซื้ออะไร หนึ่งสองสามตอบ
เออเออ
ซื้ออะไร
รถ
ซื้ออะไร
ข้าว
ซื้ออะไร
เก็บฮิม
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เมื่อเช้ารับประทานอาหารอะไรครับ ไม่ใช่คำว่าช่องเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้าวมันไก่
ของผมข้าวขาหมู
ต่อเลยต่อเลย
พี่หญิงชอบเล่นหุ้นไหม
ชอบมึงอย่ามาฆ่ากันเองนะ
นะไม่อยากให้พี่แนะนำหน่อย
มันไม่ใช่ทีมไม่ใช่ทีมเป็นส่วนตัว
จริง
เอางี้เคยได้ไปเข้าไปซื้อหุ้นกับสัก10 ล้านไหม
เคยเกิดจะซื้อที่นี่อยู่เกิดจะซื้อที่นี่อยู่ ซื้อเหรอวะ ซื้อเหรอ
เวลาหุ้นมันตกไปรู้สึกไง
หน่อย
นอนแล้วทำไง
ร้องไห้
ที่ไหน
ห้องน้ำ
ที่บ้านหรือออฟฟิศ
บ้านบ้าน อะไรวะ
คำว่างาน ไกล
กำลังจะถามเลยเคยฟังเพลงแคสโนวาไหม
เฮ้ย ไม่มีใครถามกูเลย
ยังไงยังไม่เล่นเนี่ย ที่ออฟฟิศ
ได้
มีทีมงานกี่คนครับ
อุ้ย
หลักร้อย
มีคนลาออกไป
ครับ
พี่เติ๊ดทำไงครับในออฟฟิศเขาเนี่ยครับ
ยินดีด้วยครับออฟฟิศเขาอะครับ
นะครับ
อุ้ยตายเปล่า
กลัวท่านคุณผู้ชมครับเขากลัวครับเนี่ย
ออฟฟิศเขาก็ต้องถามเขาสิ
เขากลัว เกี้ยอะ
ไม่ผมจะบอกว่าเราอะทำเป็นทีม
TEAM
เออ
ทำไมอะ
จริง
อะไรจริงอะไรมึงฝันไปเปล่าเนี่ย
เอางง
ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่
แสน
เอาเงินไปทำอะไร
กิน
เอาเงินไปทำอะไร
กิน
แล้วพี่ให้เงินเดือนพนักงานยังไง
โอน
โอนไปที่ไหน
บัญชี มีบัญชีไหม
ไม่
ออฟฟิศนี้มีกี่คน
100
เยอะไหม
ประมาณหนึ่ง
Little Monster มีกี่คน
12
ขอหวยได้ไหม
หนูขอ
ให้ได้นะ
ให้ได้
จริงๆผมอะ
เอาตัวเลขมาจากไหน
ต้นกล้วย
ผม ขูดมา
หนูถามหน่อย ในฐานะเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักอยากจะฝากอะไรกับ คนดูบ้าง
Love นะครับ
มันต้องนิ้วโป้งเลยดิพี่
Love นะครับ
ครับ
อะไรอะพี่
ไปเล่นเกมไหม
PS5
B นอนยัง
ไม่นอน
นอนยัง
ยากอยู่นะ
เกม
อะไรวะ
ไม่เห็นหล่อพี่เลย
คน เฮ้ย
ยัง
กูว่าแล้วกูบอกไปแล้วด้วย
เดือนโอ้ยเดือน
เอ้า ฝัน
งาน
อ๋อ มา
โอ้ยสมองไม่แล่นเลย
พี่ฮิมเคยทำของหายไหม
เฮ้ยเคยดิ
แล้วหายยังไงหายากไหม
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ว้า
หาไม่เจอ ไม่คิดว่ามันจะมาฆ่ากันอย่างนี้
พี่เหว่งครับ
ว่า
วันหนึ่ง น้องจินเติบโตขึ้น ออกไปเดทกับผู้ชาย พี่เหว่งจะทำยังไงฮะ
อันนี้เรื่องจริงหรือพูดเล่น ฮะ
คำถามเป็นวิทยาทาน
เรื่อง สมมุติใช่ไหม พี่ไปด้วย วันหนึ่งถ้าภรรยาของเติ๊ดเนี่ยนะอันนี้คือเรื่องสมมุตินะ สมมุติโกรธเติ๊ดมากเลย
ครับ
เอารถมาถล่มบ้านเติ๊ดเละเลยเติ๊ดทำไง เติ๊ดอยู่ในบ้านด้วยเอารถไถตูม
ป่าผมตกใจคำถาม ตามไปด้วย
ตามไปไหนตามไปไหน ไอ้เติ๊ด
ขอชื่อนักแสดงท่านหนึ่ง
นายณภัทร
ผู้หญิง
9พี่ถามตรงนะ มีเพื่อนไหม
ตะคริวขึ้น
กลัว
เป็นไรอ่ะ
เซนซิทีฟเรื่องเพื่อน sensitive เรื่องเพื่อน นึกว่าเขาก็ มี
And the last shall be. First two immersed in a pass out heat. Facing him up with a moxie melt till he woke up drowning in Chachki hell.
ตอบครับ
สมมุติ
โอ้ย
ก็พี่เองบอกสมมุติ
เฮ้ย ตอนนี้พี่มั่นใจแล้วพี่เติ๊ดคือที่หนึ่งของเกมนี้ส่วนคนที่สองอ่ะพี่คือพี่นั่นแหละ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหางานอยู่นะครับสามารถดาวน์โหลดแอปหรือว่าเข้าไปที่ www.jobthai.com ได้เลยครับ
และลองใช้ฟีเจอร์ที่ช่วยหางานที่เหมาะกับคุณมากที่สุด ได้แล้ววันนี้ครับ
โอกาสใหม่ๆ อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิดครับ ค้นหาโอกาสที่ใช่
อาชีพที่เป็นคุณ
ได้ที่JobThai ครับ
<laughs> สำหรับคนนะครับที่อยากจะดู
บ้าโว้ ตู้ซ่อนหมีครับผม
ฮิมกับบี
ฝากช่องทางหน่อยครับบีกับฮิม
ครับผมใครที่ชอบคอนเทนต์แบบสนุกสนุกเหมือนกันนะฮะมีสาระนะฮะ feel แบบเพื่อนๆเหมือนกันนะฮะก็สามารถติดตามได้ที่ตู้ซ่อนหมีนะครับผมทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Instagram TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผมก็
ใช่แล้วค่ะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
เย
ก็อยากถึงแบบ1
้
ล้าน sub ไวๆเพราะว่าผมอยากกลับมาแก้มือนะฮะคอมเมนต์เยอะๆว่าอยากให้ผมกลับมานะครับผมอยากกลับมาอีกที
เออ
ไม่เป็นไรหลายคนมาพูดอย่างนี้แหละแล้วยิ่งแก้ก็ยิ่งเลอะเละบางคนเสียคนไปเลยก็มี
ผมอยากรู
โคตรหยามอ่ะพี่ฮิม
้ เป็นพี่อ่ะพี่กลับมาแล้ว
แต่ เป็นหนูหนูก็หยามนะ
ดูสิเขาคุยกันใหญ่เลยอ่ะ
พี่ฮิมแพ้หนูอ่ะ
เพราะตอนเมื่อกี้เขาไม่ค่อยได้พูด
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำลายปีคำพูดไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา